อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย มาเรามาลุ้นกันครับว่า ผมจะได้กี่เพชรเนาะประจำวันที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ อ่ะมาดูกันครับ หนึ่ง แล้วก็สอง สาม ห้า หก โอ้โห วันนี้ได้น้อยว่ะ วันนี้ได้หกเพชรนะครับ โอ้วันนี้ดวงซวยว่ะ อ่ะ เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ก็วันนี้ก็ซวยไปเนาะ วันนี้ผมได้หกเพชรนะครับ อ่ะ เพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อ่ะ เอาไว้เท่านี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ